โควิด สิบเก้า ตอน มันมาแล้ว เจ้าโควิดตัวร้าย
ไวรัสโคโรนา หรือเจ้าโควิด สิบเก้า เป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจ โดยจะมีอาการเริ่มต้นคล้ายกับไข้หวัดธรรมดา ไปจนถึงขั้นรุนแรงที่ก่อให้เกิดปอดอักเสบและเสียชีวิตได้ โดยเจ้าโควิด สิบเก้า นั้นสามารถติดได้จากการสัมผัสโดยตรงหากมือมีไวรัสปนเปื้อน และติดจากการไอ จาม น้ำมูก และน้ำลายของผู้ติดเชื้อ ซึ่งเจ้าโควิด สิบเก้า สามารถมีชีวิตอยู่ได้นานหลายชั่วโมง โดยเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า จะเข้าสู่ร่างกายได้สามช่องทางคือ ตา จมูก และปาก ลงสู่ลำคอ ผ่านหลอดลม ลงสู่ปอดในที่สุด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราติดเชื้อโควิดแล้ว โดยอาการที่แสดงออกอย่างเห็นได้ชัดก็คือ มีไข้ ตัวร้อนสูง ไอแห้ง อ่อนเพลีย มีเสมหะ และหายใจติดขัด รวมไปถึงการไม่ได้กลิ่นและไม่รู้รส เป็นไวรัสที่น่ากลัวมากๆเลย
<laughs> สวัสดีจ้าเด็กๆ
นี่คือเต้ ตัวหลักของเรา นี่คือตอง น้องสาวของเต้ นี่คือเหมยลี่ เป็นเพื่อนของเต้ เมื่อเราสัมผัสโดนอะไรก็ตามที่ไวรัสติดอยู่ ไวรัสจะเดินทางไปแพร่เชื้อโรคต่อได้
มับเข้าให้
นี่คือเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า ตัวร้าย
แกน่ากลัวใช้ได้เลยละสิ
ไวรัสเนี่ยมันน่ากลัวจังเลย
ไม่ต้องกลัวนะเต้ เดี๋ยวเราจัดการเอง เอามือมานี่สิเต้
ขอบคุณนะเหมยลี่
งั้นฝนจะตกใส่พวกเราก็ไม่น่าใช่นะกลิ่นแปลกๆ เอ๊ะ นี่มันแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่นา บอกแล้วไม่ใช่ฝน